สิบคำถาม Zone Four by ลุงโย GAMER คำถามแรกผมจะถาม content creator หน้าของเขาคล้ายคุณหลังซิลิฟู คนนั้นก็คือฮัมหมีแรนดอม มาพร้อมกับแมวส้มคู่ใจ อี พี นี้เป็น อี พี แรกกับ สิบคำถาม Zone Four สวัสดีครับคุณหมี
สวัสดีครับผมลุงโย
ผมมีคำถามในเกม Zone Four มาถามคุณหมีแบบง่ายๆครับ
ตายแล้วจะเป็นคำถามแปลกๆหรือเปล่าล่ะนี่ฉัน
คำถามในเกม Zone Four หนึ่งคำถามผมขอถามคุณว่าก่อนจะ login เข้าเกม Zone Four ต้องทำอะไรก่อนเป็นอันดับแรก ข้อกอนึก ไอ ดี Pass ข้อขอพิมพ์รหัสเข้าเกม ข้อคอกดคำว่าเริ่ม ข้องอแล้วแต่ผู้เล่น
โอ้โฮ ผม ผมไป login ใหม่เลยได้ไหม ปกติผมทำอะไรก่อนวะเนี่ย
<laughs>
ผม ผมว่าคอควาย ผมว่าผมต้องกด กด เพลย์ กดเริ่มก่อนที่จะ login
คุณหมีตอบข้อคอควายเป็นคำตอบสุดท้ายไหมครับ
คอควายครับ โอ้ ผม ผมคิดไม่ออกแล้วครับ <chuckles>
คุณหมีตอบข้อคอควายเป็นคำตอบที่
พี่
ผิดครับ
อ้าว มันต้องตอบข้อไหนอะ <chuckles>
ก่อนที่จะล็อกอินก็ต้องใส่รหัสก่อน
อ๋อ ตอบผิดเหรอเนี่ย
และ ต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณหมี และต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่มาร่วมตอบคำถามในครั้งนี้
ขอบคุณครับ
พบกับ อี พี ที่สองในคลิปต่อไป บาย